สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสระเอะกันนะคะ คุณครูมีภาพปริศนาให้นักเรียนทายนะคะ นักเรียนลองทายสิคะว่า ภาพที่อยู่ใต้ช่องทั้ง 12 ช่องนี้เป็นภาพอะไร เดี๋ยวคุณครูจะเปิดทีละภาพนะคะ นักเรียนทายได้หรือยังคะ คุณครูเฉลยเลยนะคะ ภาพนี้ก็คือภาพ คนกำลังเตะบอลนะคะ ส่วนคำปริศนาที่คุณครูต้องการให้ นักเรียนทายนะคะ คือคำว่าเตะนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูคำว่าเตะนะคะคำว่าเตะ เราสะกดว่าตอเอะเตะ เวลาเขียนนะคะ นักเรียนสังเกตดูดีนะคะ จะมีสระเออยู่ข้างหน้า แล้วก็มีพยัญชนะต้นคือตอเต่า แล้วก็มีสระอะอยู่ข้างหลัง คำนี้อ่านว่าเตะ เวลาเราสะกดว่าตอเอะเตะ แสดงว่าตอเต่าประสมกับสระเอะ ทีนี้เรามารู้จักสระเอะกันนะคะ เด็กๆดูหน้าตาของสระเอะสิคะ มันมีลักษณะเหมือนสระเอใช่ไหมคะ มันมีสระเออยู่ข้างหน้า และก็ คู่กับสระอะ สระเอะเนี่ย จะเป็นสระที่ มีสระสองตัวอยู่คู่กัน คือสระเอ เวลาเขียนจะไว้ข้างหน้าพยัญชนะนะคะ และ มีสระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะ สระเอะจะเป็นสระ เอกับสระอะอยู่คู่กันเสมอนะคะ เจ้าเอกับเจ้าอะเนี่ย มันจะต้อง ไปด้วยกันนะคะ เราออกเสียงมันว่าเอะเด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ เอะ ค่ะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เวลาเขียนเราจะเขียนสระเอไว้ข้างหน้า และเขียนสระอะไว้ข้างหลังนะคะ ทีนี้เรามาฝึกสะกดคำสระเอะกัน เด็กๆฝึกไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ทอ เอะเท อเอะเอะ ยอ เอะเย มอ เอะเม กอ เอะเกะ หอ เอะเห ชอเอะเชะ ฟอเอะเฟะ มาฝึกอ่านคำสองพยางค์กันนะคะ คำสองพยางค์ก็คือคำที่ออกเสียงสองครั้ง โดยคำเหล่านี้ จะมีคำที่ผสมสระอื่นๆ นอกจากสระเอะ แล้วก็ผสมกับสระอื่นๆ ที่เราได้เคยเรียนกันไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนสระที่ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ 3 ครั้งนะคะ เดี๋ยวครั้งที่ 1 เด็กๆออกเสียงพร้อมคุณครู ส่วนครั้งที่ 2 กับครั้งที่ 3 เด็กๆออกเสียงด้วยตนเองนะคะ เริ่มเลยค่ะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ ครั้งที่ 2 ค่ะ ครั้งที่ 3 ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาเริ่มสะกดคำ สองพยางค์กันเลยนะคะ เด็กๆสะกดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ปอเอะเปะ ปออะปะ เปะปะ จออะจะ ตอเอะเตะ จะเตะ เปะปะ จะเตะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ ตออาตา ฮอเอะเฮ ตาเฮ เละเทะ ตาเฮ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ เกะกะ เอะอะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ คัดคำสระเอะนะคะ ลงในสมุด คัดให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็ฝึกอ่าน อ่านจนคล่องแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูจะได้ประเมินพัฒนาการอ่านของนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ